ก๋วยเตี๋ยวจุ่มเมนูยอดฮิตวันนี้เลยจัดชุดใหญ่ดูวิธีทำกันเตรียมสันคอหมูและจะนำไปต้มบ้านใช้เตาแก๊สลัคกี้เฟรมหัวเตาคู่สองแบบเราจะต้มหมูด้วยหัวเตาอินฟราเรดประหยัดแก๊สต้มน้ำปรุงรสด้วยเกลือและซีอิ๊วขาวใช้ไฟกลางค่อนอ่อนระหว่างนี้ก็ใช้อีกเตาคั่วถั่วลิสงคั่วกุ้งแห้งและทำน้ำมันกระเทียมเจียวเตาแก๊สที่เห็นสีขาวนี่ทำจากกระจกนิรภัยรับประกันกระจกถ้าแตกเปลี่ยนฟรีตลอดการใช้งานมาทำน้ำจิ้มพริกกระเทียมรากผักชีเกลือน้ำปลาน้ำมะนาวสดน้ำตาลทรายเยอะหน่อยน้ำเปล่าและผงชูรสเติมน้ำเปล่าเพิ่มปริมาณอีกหน่อยจากนั้นก็เอากุ้งแห้งที่คั่วไว้มาปั่นปั่นถั่วคั่วต่อเลยต่อมาก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยววันนี้มีทั้งเส้นใหญ่และมีเส้นเล็กที่บ้านมีเส้นบะหมี่เหลือพอดีก็ลวกไปด้วยนั้นก็นำเส้นที่ลวกมาคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวคลุกทุกเส้นเลยนะคะจะได้หอมๆหมูที่เราต้มไว้ก็สุกแล้วมาหั่นให้เป็นชิ้นเราจะกินแกมด้วยถั่วงอกลวกต้มอีกสักหน่อยเตรียมเครื่องเสร็จแล้วค่ะมาผสมน้ำจิ้มก่อนจิ้มซีฟู้ดกุ้งแห้งป่นถั่วบดผักชีต้นหอมเส้นลงไปจุ่มคลุกท็อปปิ้งด้วยไข่ต้มถั่วงอกเนื้อหมูและผักชีต้นหอม
ไป ตัว มี จากนั้น น้ำ เติม แล้ว จาก น้ำ ไข่ น้ำ เอา และคีบซวบเลย
แซ่บอร่อยมากเลยค่ะทุกคนหรือใครจะเอาเส้นจุ่มคลุกห่อผักสมุนไพรแบบเมี่ยงก็อร่อย
แล้ว